ว่ามันตัวน้อยครับเสียงสูนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตั้งนี้มันกันนะ เพิ่นว่าเหยียบดักหูมันดีขึ้นเพิ่นว่า โอ้ตัวใหญ่แท้ นี่ก็ตัวใหญ่กันครับ ขึ้นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงขอหยาดโกยกันนะครับพี่น้องยามันขาดอีกครับครับครับพี่น้องเรียบร้อยครับผมนี่ โอ้ยหูมันขดเข้าไปนี่เพิ่งครับผมนี่ นี่ครับผมพี่น้อง เอาสิเขาหูอีกบ่ ออกมาแล้วไม่สิเขาอีกอยู่ครับผมพี่น้องนี่ครับ แต่ว่าโตหนึ่งบ่เคยเสียคักก็นี่ โจจนเบ็ดหักครับผมเอาเรียบร้อยครับเรียบร้อย ล้างน้ำจังไงกัน โอ้ยฝั่งหนึ่งนะครับ เหลืองยุ่ยครับผมปลาไหลหน้าเฮาเนี่ยครับมันติด ตัวเหลืองแบบนี้ครับผม นี่ครับ เรียบร้อย ไม่พลาดไม่พลาดครับตัวนี้ โอ้โหสุดยอดเลยเอา เอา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  เอา